เอาละครับผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเวอร์โซกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับโอ้โหห่างหายกันไปนานมากนะครับไม่ได้ลงคลิปเลยไม่รู้จะยังจำกันได้หรือเปล่านะครับ <laughs> หวังว่าจะไม่ลืมกันนะครับในคลิปนี้คือผมจะพาไปดูเป็นตัวปืนลูกซองเลเวลแปดนั่นเองนะเอ้ยแปดเลเวลนะครับเออเลเวลแปดอะไรแปดเลเวลใหม่นั่นเองเนี่ยเออมันอันเดียวกันนั่นแหละก็คือจะเป็นปืนอัปเกรดตัวใหม่นั่นเองนะครับนี่ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ Scorpion Shatter นะครับวันนี้จะไปลองสุ่มกันด้วยนะครับอ่าตัวนี้ก็คือจะเป็น Scorpion นะก็คือสูงสุดเนี่ยคือเลเวลแปดแล้วผมไปดูมาใน TikTok คือแบบเขาเล่นกันแบบโกงมากอ่ะปืนเนี่ยคือโกงจัดๆเลยนะสำหรับปืนเนี่ย <laughs> คืออย่างโกงอ่ะยิงโคตรแรงนะครับแล้วก็แบบมีแปดเลเวลปืนแรกด้วยนะและคงจะมีอีกกระบอกต่อๆไปนะซึ่งในเซิร์ฟนอกตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับแล้วก็จะพาไปดูเป็นหมัดด้วยนะครับเป็นหมัด Scorpion นั่นเองนะแล้วก็สักทองกันเลยทีเดียวเนี่ยรวมในคลิปนี้เลยนะครับสักทองกำลังจะกลับมาแล้วจริงหรือเปล่าเนี่ยว่าผมบอกเลยว่าก่อนจะไปวิเคราะห์กันนะว่าจะมาจริงๆวันไหนนะครับก็ก่อนอื่นเลยที่ไปรับชมก็กดไลค์คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะว่าเป็นกิจกรรมยังไงสำหรับปืนตัวใหม่เนี่ยปืน เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ที่มีแปดเลเวลเนี่ยมันจะแพงสักแค่ไหนกันเชียวจะไปลองดูกันเลยละกันนะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยละกันนะครับเอาละครับตอนนี้ผมก็ได้ย้ายมาอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์เวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยเขาเอากิจกรรมมาเป็นรูปแบบไหนซึ่งผมคิดว่าเซิร์ฟไทยก็จะมาแบบนี้เหมือนกันนะก็คือจะเป็นตู้สุ่มนั่นเองนะครับนี่มีไอเทมอะไรบ้างเนี่ยก็คือจะมีตัวโอ้ เหมือนคล้ายๆเห็บหมัดเลยนะตัว skin ระเบิดเนี่ยคล้ายๆเห็บหมัดเลยนะแต่มันจะเป็นแมงป่องนั่นเองนะแล้วก็ skin มอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็จะเป็นตัวเหรียญตัวนี้เนี่ยที่มีหกเหลี่ยมนะอ่า เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ Scorpion Shatter นะครับครับอ่าตัวนี้ก็คือจะเป็นตู้สุ่มที่เป็นตู้สุ่มการันตีนะครับเป็นตู้สุ่มปกติเลยอ่ะปืนเลเวลเจ็ดทั่วไปก็สุ่มแบบนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวจะสุ่มในคลิปนี้เลยแล้วกันนะสุ่มเล่นๆไปเลยแล้วกันว่าผมจะได้ในราคากี่เพชรนะอันนี้คือที่จริงแล้วเนี่ยตู้สุ่มแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ออกง่ายนะผมว่านะในเซิร์ฟไทยที่ผมสุ่มผมสุ่มมาผ่านๆมาเนี่ยก็คือเขาแบบอยากให้เราได้ง่ายๆนะเมื่อเราได้ปืนง่ายๆปุ๊บก็คือเราก็จะต้องเติมแบบ อัปเกรดอยู่ดีอะยังไงอะคุณครับคือผมเชื่อว่ามันออกง่ายอยู่แล้วในตู้เนี้ยผมคงไม่เหมาหมดตู้หรอกใช่ไหม <laughs> ไม่อันนี้คือเซิร์ฟไทยเนี่ยมันออกง่ายจริงๆเลยนะที่ผมสุ่มๆมาเนี่ยที่ผ่านมาคือมันออกง่ายอะโมเดลปืนมันออกง่ายแต่ว่าตอนเราอัปเกรดอะมันหมดหลายหมื่นอะคิดดูดิอ่าโอ้โหแต่ว่าเซิร์ฟนี้ผมไม่ไม่คิดอย่างนั้นเลยนะ ผมว่ามันไม่ใช่แล้วแหละโอ้โหเอ้ยโอ้โหนี่มันยังไม่ออกให้ผมอีกเหรอ โอ้โหนี่ยังไม่ออกเลยอ่ะคุณผู้ชมครับก็คงจะอีกสองครั้งเนี่ยผมน่าจะได้แล้วแหละก็น่าจะประมาณพันกว่าเพชรปะถึงจะหมดตู้นี้นะทั้งหมดก็คงจะประมาณพันกว่าเพชรแหละเนี่ยนี่สองร้อยเก้าเก้า สามร้อยเก้าเก้านะครับคุณผู้ชมครับก็คงจะพันกว่าเพชรแต่ว่าผมคงจะไม่เติมแล้วแหละคุณผู้ชมครับแต่ว่าก็คือนั่นแหละก็คือจะมาในตู้สุ่มแบบนี้เนี่ยหมดกี่เพชรนะถ้าโมเดลสุ่มปืนเนี่ยก็คงจะประมาณพันสี่ร้อยกว่าเพชรใช่ไหม อ่าประมาณนี้แนวลองไปบวกกันดูนะเก้าบวกยี่สิบเก้าบวกอ่าหลายคนน่าจะรู้ราคาอยู่แล้วตู้สุ่มเนี้ยแต่เซิร์ฟไทยผมค่อนข้างมั่นใจว่าคุณผู้ชมเนี่ยสุ่มไม่เกินสองหรือสามครั้งนี่แหละก็จะได้โมเดลปืนมาเลยเพราะว่าเหมือนแบบเขาอยากให้เราได้ง่ายๆอ่ะเพื่อเราจะได้แบบเติมสุ่มต่อไปเนี่ยถ้าเราเราหัวร้อนกับตู้แล้วไม่ได้แล้วก็ถอดใจไปก็จะไม่ได้เพราะว่าปืนตัวนี้นะมันอัปเกรดสูงมากคุณผู้ชมครับก็คงจะหมดไปเยอะมากอ่ะนี่ก็ไม่ได้เจาะลึกนะว่ามันหมดเยอะขนาดไหนนะตัวนี้นะบอกเลยว่าแปดเลเวลเนี่ยปกติแล้วเนี่ยปืนธรรมดาเนี่ยหมด หนึ่งหมื่นสี่พัน เพชรนะแต่ถ้าปืนนี้นะผมว่าน่าจะเป็น สองหมื่น up อ่ะอ่าคิดเลยเลยนะครับคุณผู้ชมครับ สองหมื่น up แน่นะเต็มอ่ะคุณผู้ชมครับมาแน่นอนครับ สองหมื่น up นะครับอ่าและทีนี้ก็คือจะมีมาคู่กับหมัดสกอร์เปียนด้วยนะก็คือจะเป็นหมัดเรสสกอร์เปียนใช่ปะเดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามันเท่ขนาดไหนนะนี่ก็คือจะเป็นตัวนี้นี่เลยนะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับก็คือจะเป็นหมัดตัวนี้เลยนะนี่สกอร์เปียนตัวนี้นะตัวสีแดงตัวนี้นะอ่าเดี๋ยวให้ฟังเสียงแล้วกันนะครับก็สำหรับเสียงเนี่ยส่วนตัวแล้วผมว่ามันคล้ายๆกับหมัดหิมะนะนี่ดูดิ มันก็คล้ายๆกับหมัดหิมะได้แล้วก็หมัดตัวนี้มันคล้ายๆกับตัวหมัด assassin เลยนะมันคล้ายๆกันมากนะเรียกได้ว่าคือไม่ได้ออกแบบอะไรเพิ่มเติมอะไรเลยนะ <laughs> คือดูดิ คือไม่ได้ออกแบบอะไรเยอะนะครับก็คือจะเป็นหมัดที่แบบดัดแปลงนะเป็นหมัดสีแดงแล้วก็มีเปลี่ยนแบบ assassin มาเพิ่มมานิดหน่อยเนี่ยประมาณนี้เนี่ยสำหรับตัวหมัดตัวนี้นะ ก็น่าจะเข้าเร็วๆนี้เหมือนกันนะอาจจะเข้าหลังจากตัว skin ปืนตัวเลเวลแปดเนี่ยเข้าหลังหลังจากนั้นไม่นานนะครับก็คงจะประมาณเดือนหน้าคงจะเข้าเลยไหมสำหรับตัวปืนตัวนี้นะปืนเลเวลแปดนะแล้วก็หมัดตัวนี้ก็คงจะเข้าตามกันมานะครับคุณครับก็อ่านั่นแหละประมาณนั้นนะครับส่วนทีนี้สักทองนะครับอ่าหลายๆคนถามผมเข้ามาเยอะมากสำหรับสักทองเนี่ยว่าสักทองมันจะมาตอนไหนหรือว่ากล้ามทองเนี่ยมาตอนไหนพี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองหาข้อมูลกันเลยแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายเซิร์ฟมากเลยผมบอกเลยว่าหลายเซิร์ฟมากๆเลยประมาณเกือบทุกเซิร์ฟเลยผมเลยพูดได้เลยว่าผมเข้ามาดูทุกเซิร์ฟแล้วนะประมาณ เจ็ดแปด เซิร์ฟเนี่ยเข้ามาแล้วประมาณ ห้าหก เซิร์ฟเลยเนี่ยเข้าเกือบทุกเซิร์ฟแล้วนะยกเว้นเซิร์ฟไทยนะที่จะเป็นเซิร์ฟต่อไปนะครับซึ่งจะเข้าวันไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่านะครับอ่านี่เลยนะครับก็เรามาค้นหาสักทอง Free Fire กันเลยแล้วกันนะถามว่ามาดูทำไมเนี่ยเพราะว่าผมสังเกตแล้วนะว่าการกลับมาของสักทองเนี่ยมันจะกลับมาปีละหนึ่งครั้งนะครับคุณผู้ชมครับปีละหนึ่งครั้งนะสังเกตเลยนะก็คือนี่เลยนะครับเดี๋ยวผมดูให้นะนี่ตอนพี่ปิมคุงลงนะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเออเขาลงไปตอนไหนนะครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวดูเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่อันนี้คือหนึ่งปีที่แล้วนะก็คือวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนะนั่นก็แปลว่าในเดือนสิงหาคมจริงไหมอันนี้สองพันยี่สิบเอ็ดครบเดือนสิงหาเมื่อไหร่ก็นั่นแหละก็คือจะเป็นสองปีนะครับคุณครับอ่านั่นแหละก็นี้คือสองพันยี่สิบเอ็ดนะแต่ว่าก็คือนี่แหละอีกหนึ่งปีที่แล้วจริงๆเลยนะก็คือแปดเดือนที่แล้วอ่าดูช่องนี้นะครับนี่แปดเดือนที่ผ่านมาก็เป็นยี่สิบสิงหาสองพันยี่สิบสองเมื่อกี้พี่ปิมคุงก็คือสุ่มในปีสองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งมันเป็นปีที่ไล่เลี่ยกันมากๆเลยนะครับก็คือเป็นวันเป็นเดือนที่ไล่เลี่ยกันเลยหรือว่าตรงกันเด๊ะๆเลยเนี่ย คือตรงกันเลยนะครับผู้ชมครับก็คือปีที่แล้วอ่ะปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เนี่ยคือจะมาในเดือนสิงหาก็คงไม่พลาดแหละ ปีนี้ก็คงจะเป็นเดือนสิงหานั่นเองนะครับเข้ามาแน่นอนนะหรือไม่ก็เดือนหน้า อาจจะมาไวกว่านั้นนะไม่ก็เดือนหกนี่แหละอ่ามันคือมันจริงๆเดือนสิงหาก็คือจะเป็นเดือนแปดใช่ไหมตอนนี้เดือนห้าก็จะเป็นเดือนหกกับเดือนเจ็ดเนี่ยถ้ามาไวนะก็คือจะเป็นหกกับเจ็ดนี่แหละไม่เกินสิงหาแน่นอนนะกล้ามทองกลับมาแน่นอนนะครับไม่เกินสิงหานะผมบอกได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมตังค์ไว้พร้อมเลยนะสำหรับตัวกล้ามทองที่กำลังจะกลับมาแล้วในเดือนสิงหาคมนะผมพูดได้เลยว่ามันมาแน่นอนแหละอ่าในเดือนนี้แหละเดือนสิงหานะครับครับเดือนสิงหาเจอกันนะแล้วคอยดูเลยนะว่ามันเข้ามาแน่นอนเพราะว่าผมสังเกตละคือปีละหนึ่งครั้งแล้วก็เดือนสิงหาทุกรอบเลยนะสองปีละดูดูคลิปมาเนี่ยผมไปดูคลิปมาย้อนดูคลิปเนี่ยมันมันตรงกันเลยนะที่แบบเขาทำคลิปกันแล้วก็สุ่มกันเนี่ยก็คือช่วงนี้แหละตอนนี้เพราะว่าเออเซิร์ฟนอกเนี่ยก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะมันก็เป็นแบบนี้แหละเซิร์ฟนอกเข้ามาก่อนนะคือจะเป็นตัวเอ่อกล้ามทองนั่นเองนะครับก็นั่นแล้วครับก็คือจะเป็นตัวกล้ามทองแล้วก็ปืนตัว เอ็ม หนึ่ง อะไรนะ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ที่เป็นเลเวลแปด แปดเลเวลนะครับอ่าแล้วก็มีท่าทางอะไรพิเศษเยอะมากมายนะแล้วก็จะเป็นตัว อ่า skin หมัดนะอ่า skin หมัดสกอร์เปียนนะครับสกอร์เปียนเรดอะไรประมาณนี้เลยนะครับก็นั่นแหละก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับข่าวสารในคลิปนี้นะครับก็ผมไม่รู้นะว่าสุ่มจริงๆแล้วเนี่ยในการเติมสุ่มอัปเกรดครบทุกเลเวลเนี่ยจะหมดเท่าไหร่ผมคาดเดาไว้ว่าประมาณ สองหมื่น กว่าเพชรนะไม่ได้หาข้อมูลนี่ขอโทษจริงๆนะรีบมาทำคลิปคลิปนี้นะเพราะว่าหลายคนถามสักทองกันเยอะมากแล้วก็ตัวปืนใหม่แล้วก็จะเป็นตัวสกอร์เปียนตัวหมัดเนี่ยก็มาให้ดูในคลิปนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวถ้าใครสงสัยตรงไหนหรือว่าคลิปนี้ยังไม่เคลียร์ก็จะตอบคอมเมนต์ให้ทุกคนเลยนะครับสอบถามกันเข้ามาได้ใต้คอมเมนต์นี้เลยบ๊ายบายครับ
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put twenty-sixes on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weak, but I been dope. Grandkid, nigga, we act hood, but I'm getting money with these white folks. Sipping and I'm faded, super, super medicated. Said she wanna check the pole, I said, okay, Sarah Palin. Yeah, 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 yeah.